วิธีอ้อนผู้ชายให้เขาหลงรักคุณพร้อมตัวอย่างและเหตุผลว่าทำไมถึงได้ผลนะครับเราไปลุยกันแล้วครับข้อแรกครับพูดด้วยเสียงอ่อนหวานนะครับข้อแรกคือพูดด้วยเสียงอ่อนหวานตัวอย่างตัวเองเขาหิวจังเลยนะครับเพราะผู้ชายนะครับอยากจะมี feminine energy นะครับสิ่งที่ผู้ชายขาดคือ feminine energy คือพลังของผู้หญิงนะครับไม่ใช่พลังของผู้ชายดังนั้นถ้าเกิดคุณจะคบผู้ชายคุณอย่าไปใช้ masculine energy คือใช้ความก้าวร้าวนะครับความแข็งกระด้างนะครับกับผู้ชายผู้ชายไม่ชอบนะเพราะผู้ชายมีอยู่แล้วนะครับแต่ผู้ชายต้องการความอ่อนโยนแต่ไม่ใช่อ่อนแอนะครับคุณต้องแยกให้ออกนะครับครูบอกว่าให้อ่อนโยนแต่คุณไปอ่อนแอไม่ได้นะครับคุณต้องแข็งในแต่อ่อนนอกคุณเข้าใจไหมนะครับดังนั้นนะครับผู้ชายอยากได้พลัง ของผู้หญิงนะครับ feminine energy นะครับคือความอ่อนโยนนะครับความอ่อนหวานนะครับดังนั้นอันนี้คุณต้องมีถ้าคุณอยากจะพิชิตใจผู้ชาย นะครับหลายๆคนทำเป็นอะไรนะไปใช้พลังผิดเนี่ยไปใช้พลัง masculine energy นะ ตาต่อตาฟันต่อกันมึงอีโก้กูอีโก้มึงเงียบกูเงียบแบบนี้นะครับ มันไม่มีทางชนะผู้ชายหรอกนะครับเพราะผู้ชาย อันนี้มันเป็นพลังของผู้ชายไงถ้าเขาเห็นว่าคุณมีพลังของผู้ชายเขาไม่จำเป็นต้องเอาคุณเพราะเขามีอยู่แล้วคุณนึกออกไหมนะครับเขามีอยู่แล้วพลังอีโก้อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่นะครับผู้หญิงต้องใช้พลังผู้หญิงคืออ่อนหวานนะครับอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับอ่อนหวานอ่อนโยนไม่ใช่อีโก้นะครับ พลังอ้อนนี่นะครับไม่ใช่เป็นอีโก้ใส่เขาอีกนะพอเขาอีโก้มาโอ้โหอีโก้กลับนะครับแบบนี้มันจะพัง นะผู้หญิงเราต้องอ้อนนะครับเราต้องอ้อนเราต้องอ่อนหวานนะครับเราต้องง้อนะครับ ดังนั้นนะครับ ให้เรานะครับแต่ถ้าเราผิดห้ามง้อ <laughs> เอาฝังไว้เลยนะครับถ้าผิดห้ามง้อนะครับถ้าคุณผิดนะ ถ้าคุณไม่ผิดห้ามง้อพูดผิดถ้าคุณไม่ผิดห้ามง้อแต่ถ้าเกิดคุณผิดคุณควรง้อครับคุณต้องง้อเลยแหละนะครับ ดังนั้นนะครับให้ใช้พลังงานของผู้หญิงนะครับคือหนึ่งนั้นคือการอ้อนนะครับได้ผลมากกับผู้ชายนะครับเพราะผู้ชายอย่างที่ครูบอกครับผู้ชายมีพลัง masculine สูงอยู่แล้วนะครับอย่าไปใช้พลัง masculine กับเขานะอย่า ไปอีโก้ใส่เขาไม่ได้นะคุณต้องนิ่มคุณต้องนวลนะครับคุณต้อง อ่อนหวานนะครับ โดยนะครับหนึ่งในนั้นคือการอ้อนนะครับข้อแรกนะพูดด้วยเสียงอ่อนหวานนะครับตัวอย่างตัวเองเขาหิวจังเลยนะครับไม่ใช่ นี่เธอฉันหิวจะตายอยู่แล้วเมื่อไหร่จะจอดรถให้ฉันกินข้าวไอ้แบบนี้คือ masculine energy นะครับเป็นการขู่กระชากขู่บังคับนะครับแบบนี้ผู้ชายจะไม่ชอบยิ่งเขาจะไม่ทำเลยเพราะเขากลัวเสียหน้าเขากลัวเสียอีโก้คุณเข้าใจไหมทำไมผู้ชายถึงต่อยกันมันแค่มองตาก็ต่อยกันแล้วไงมันดูถูกนะครับมันเหมือนกับดูถูกนะครับดังนั้นถ้าคุณหิวข้าวก็ตัวเองเขาหิวข้าวจังเลยทั้งที่ในใจกูอยากจะเขี่ยหัวมึงแต่นะครับอย่างที่ครูบอกครับ คนมีคารมชนะคน ซื่อบื้อเสมอนะครับจงเป็นคนดีแต่อย่าซื่อบื้อนะครับเพราะโลกนี้มันต้องใช้จิตวิทยานะครับ ในโลกความเป็นจริงนะ เหตุผลครับเสียงที่นุ่มนวลช่วยเขารู้สึกผ่อนคลายและอยากเอาใจคุณ เสียงที่นุ่มนวลช่วยเขารู้สึกผ่อนคลายและอยากเอาใจคุณครับ ข้อที่2ครับส่องสายตาอ่อนๆนะครับส่องสายตาอ่อนๆนะครับ ตัวอย่างมองเขาด้วยตาใสๆนะครับ พร้อมกระพริบตาถี่ๆเล็กน้อยนะครับ ไปทำ doe eye นะครับแต่งหน้าแบบ doe eye ลองไป search ดูนะ แต่งหน้าแบบ doe eye นะครับแต่งตาแบบ doe eye นะครับใช้เพื่อทำให้ตาดูมันใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ติดปีกนิดนึงนะครับ ติดขนตานิดนึงนะแล้วก็มองเขานะครับแต่งตาแบบ doe eye นะให้ตาใสซื่อนะเหมือนกับตาแป๋วเหมือนกับอะไรอะเหมือนกับญี่ปุ่นนะครับถ้าใส่คอนแทคเลนส์ได้ก็ดีนะคุณใส่ไปเลยนะครับเหมือนตาเด็กญี่ปุ่นอะ ที่การ์ตูนอะไรคุณเห็นไหมนะครับปิ๊งปิ๊งอย่างนะครับ แล้วก็มี คุณติดพัดลมส่วนตัวไปด้วยนะ ขนตานะครับทำก็พิบพิบพิบนะไล่ความร้อนให้เขาด้วยนะครับปิ๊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 บนะครับ <laughs> เอาให้เขาเย็นไปเลยนะครับ อันนี้ล้อเล่นแต่ต้องทำนะครับ ติดขนตายาวผู้ชายชอบมากคุณรู้ไหมนะครับ ผู้ชายชอบมากขนตายาวคุณต้องมีนะครับนะ ตาใสนะครับ doe eye นะจำไว้นะครับ doe eye นะครับเหตุผลครับภาษากายที่อ่อนโยนทำให้เขารู้สึกถูกดึงดูดนะครับ ภาษากายที่อ่อนโยนทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากจะถูกดึงดูดนะครับ ข้อที่3ครับทำเป็นงอนบ้างเล็กๆน้อยๆให้เขางอนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ จำไว้นะครับ ไม่ใช่งอนใหญ่นะครับ ไม่ใช่งอนแบบเวอร์วังนะครับ งอนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้เขางอนะครับ เช่นนะครับ ตัวเองคืองอนให้เขารู้ว่าเราพูดงอนแต่เราไม่ได้โกรธนะครับ ไม่ใช่เสียงแข็งงอน นะ ตัวอย่างตัวเอง ไม่สนใจเขาเลยเขางอนแล้วนะอีอีอย่างนี้นะครับคำเติมคำท้ายด้วยอีอี นะไม่ใช่ ตัวเองไม่สนใจเขาเลยเดี๋ยวนี้ แบบนี้เขาไม่งอนะ <laughs> คุณกำลังไปเอาชนะค้าคานกับเขานะครับเนี่ยคุณกำลังใช้ masculine energy คุณเข้าใจไหมคุณใช้พลังของผู้ชายอยู่ แต่ถ้าเป็นพลังของผู้หญิงคุณต้องแบบนี้ ตัวเองไม่สนใจเขาเลย ตัวเองไม่สนใจเขาเลยนะอีอี เห็นไหมเขางอนแล้วนะอีอีบอกให้รู้ได้ว่างอน แต่กูลงได้อีอี แบบนี้เขาจะโกรธคุณไม่ลงนะครับเขาจะรู้สึกว่าเป็นการกระตุ้นนะครับ เป็นการแบบว่าหยอกล้อนะ ไม่ใช่เอาชนะค้าคาน นะ แต่ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้ทำไมตัวเองไม่สนใจฉันเลย มีคนอื่นเหรออ้าว ทะเลาะกันพัง <laughs> นะครับ อันนี้แสดงว่าคุณไม่ฉลาดไงไม่ฉลาดในการใช้ชีวิตนะครับ ความหมายเดียวกัน ต้องการให้เขาสนใจคุณเหมือนกัน แต่วิธีการต่างกัน คนฉลาดจะทำสำเร็จเสมอ คนซื่อบื้อ ไม่มีกลยุทธ์ คนฉลาดมีกลยุทธ์ คนซื่อบื้อไม่มีกลยุทธ์ทำไมขงเบ้งถึงรบชนะ ไม่มีทหารแต่ทำไมรบชนะสุมาอี้ไม่กล้าเข้า เพราะมีกลยุทธ์ครับ ดังนั้นคุณจะเป็นใครล่ะก็แล้วแต่นะครับ คุณอยากชนะหรือเปล่าล่ะชนะก็ต้องใช้กลยุทธ์นะไม่ต้องดราม่าทำไมต้องเล่นเกมมันต้องเล่นไง ถ้าไม่เล่นคุณก็ไปอยู่บนดาวอังคาร แต่มนุษย์บนโลกคุณต้องเล่นเกม นะครับ ครูยกตัวอย่าง บางคนอาจจะทำไมต้องเล่นถ้าเกิดคุณเป็นลูกน้องนะครับแล้วนายนะถ้าเกิดคุณบอกไม่ต้องเล่นเกมกับนาย นะนายมาสายคุณด่านายดิเฮ้ยนายไม่มาสายเป็นหัวหน้ามันต้องมาก่อนดิ นะครับหรือว่านายสั่งงานงี่เง่าคุณก็บอกว่า เฮ้ยฉันอยู่บนโลกความเป็นจริงเว้ยฉันไม่ต้องเล่นเกมนายทำไมสั่งงานงี่เง่าอย่างนี้ มีความคิดเปล่าเนี่ย นะครับ คุณคิดว่า นะ คุณจะได้เลื่อนงานไหมนะครับ คุณจะได้นะครับคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งไหม นะครับนายเขาอยากจะโปรโมทคุณไหม แม้ว่าคุณทำงานเก่งขนาดไหนนะครับเขาก็ไม่โปรโมทครับเพราะคุณ หน่อมแนมไงนะครับคุณซื่อบื้อ คุณไม่มีกลยุทธ์ในการที่จะดีลกับนายเห็นไหมนะครับดังนั้น นะครับ อยู่บนโลกนี้มันต้องใช้กลยุทธ์นะครับคนมีกลยุทธ์ชนะคนซื่อบื้อเสมอ นะครับคนมีจิตวิทยาชนะคนซื่อบื้อเสมอคุณไม่ได้บอกให้ไม่ได้สอนให้คุณไม่เป็นคนดีนะคุณจงเป็นคนดีแต่อย่าซื่อบื้อเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> นะครับนะจงเป็นคนดีแต่อย่าซื่อบื้อนะครับทำให้เขางอนเล็กน้อยตัวเองไม่สนใจเขาเลยเขางอนแล้วนะอีนะครับเหตุผลกระตุ้นให้เขาแสดงความใส่ใจนะครับข้อต่อมาครับเรียกชื่อเล่นพิเศษนะครับเรียกชื่อเล่นพิเศษของเขานะครับแต่ ชื่อเล่นพิเศษเนี่ยต้องเป็นชื่อเล่นในทางบวก ครับหลายๆคนนะครูเห็นแบบไปเรียกอะไรนะอ้วนมั่งดำมั่งนะครับตอนใหม่ๆโอเคนะครับแต่นานๆคุณคอยดูนะครับความสัมพันธ์มันจะพังไม่มีใครอยากจะโดนตำหนิจุดด้อยของตัวเองตลอดเวลานะมีสมมติว่ามีคนหนึ่งอ่ะเดินมาทุกวันเลยมันจะทักแต่คุณครับหน้าคุณใสไปเลยไม่มีสิวเม็ดเดียวอ่ะเฮ้ยมีสิวเฮ้ยมีสิวเฮ้ยมีสิวเฮ้ยทำไมมันนี่มีสิววะเฮ้ยมันมีสิววะ คุณอยากคุยกับมันไหม <laughs> นะครับ นะครับดังนั้นนะ ถ้าเกิดจะตั้งเป็นชื่อเล่นคุณต้องตั้งในทางบวกเช่น พ่อรูปหล่อของเขา พ่อคุณใจดีของเขาพ่อคนดีของเขาเสกเข้าไปคุณอยากให้เขาเป็นยังไงนะครับ พ่อเทพบุตรของเขา นะ พ่อหนุ่มเกาหลีของเขาอะไรก็ว่าไปนะครับเป็นอะไรชื่อเล่นในทางบวกนะครับเหตุผลสร้างความรู้สึกใกล้ชิดและพิเศษนะครับสร้างความรู้สึกใกล้ชิดและพิเศษแล้วเป็นการสะกดจิตเขาด้วยนะ เราอยากเขาเป็นยังไงก็นะครับ พ่อเทพบุตรของเขาพ่อคนดีเห็นไหมแม้ว่ามันโคตรเลวนะกูจะเรียกมึงคนดีเดี๋ยวมันจะดีเองอะนะคนเรามันไม่ชอบนะครับ มันไม่ชอบให้ขัดแย้งกับคนอื่นมองเราสมมติว่ามีแต่คนบอกว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนดีเราถือศีลเราเอ้ยคุณทำไมคุณเป็นคนดีอย่างนี้คุณไปเจอคุณไปตรงไหนเพื่อนฝูงคุณรอบข้างคุณอ่ะบอกว่าคุณเป็นคนดีหมดคุณจะกล้าเป็นคนไม่ดีไหม นะครับแม้ว่าคุณจะเป็นคนไม่ดีอยู่อ่ะเดี๋ยวคุณก็ไม่ค่อยกล้าแล้ว เพราะคุณไม่อยากให้คนอื่นนะครับมอง ตีความหมายคุณผิดจากที่เขาเห็น คุณเข้าใจไหมเนี่ย นะครับดังนั้นอยากให้แฟนคุณเป็นไงสะกดจิตเขาแบบนั้น ไม่ใช่ไปบังคับ นะลูกคุณก็เหมือนกันลูกคุณเก่งไม่เก่งอย่าไปบอกว่ามึงโง่เขาก็จะโง่ตามปากคุณแหละ คุณรู้ไหมว่าปากคุณเนี่ยนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่สุดศักดิ์สิทธิ์กว่าต้นไม้ภูเขา นะพวกนั้นทำอะไรไม่ได้ เสกลูกคุณไม่ได้เสกแฟนคุณไม่ได้เสกตัวคุณไม่ได้แต่ปากคุณเนี่ยสามารถเสกแฟนคุณให้เปลี่ยนคนได้ เสกลูกคุณจากเรียนไม่เก่งให้เรียนเก่งได้ เสกตัวคุณให้ไม่ดีให้ดีได้ นะครับอยู่ที่ปากคุณทั้งสิ้น นะดังนั้นปากคุณศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยากให้โลกของคุณเป็นแบบไหนพูดตามนั้น อีกรอบอยากให้โลกของคุณเป็นแบบไหน พูดตามนั้นถ้าคุณยังบอกว่าแย่จังเลยมึงมันเจ้าชู้จังเลยมันไม่ดีจังเลยแฟนคุณมันก็จะไม่ดีตามคุณที่พูดแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณนะอยากให้มันดีคุณก็สะกดจิตมันนะครับ พ่อคนดีของฉันพ่อเทพดุตรพ่อเทพบุตรนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับ เสกไปนะครับเสกไปนะโอเคนะครับ ข้อต่อมาครับกอดแบบไม่ให้ตั้งตัวกอดแบบไม่ให้ตั้งตัวตัวอย่างเดินไปกอดจากข้างหลังแล้วซุกหน้านะครับเดินไปกอดจากข้างหลังแล้วซุกหน้าการกอดจะทำให้ร่างกายสั่งสมองหลั่งสารออกซิโทซินนะครับไฮโปทาลามัสนะ สมองส่วนอารมณ์นะครับหลั่งสารโดปามีนไม่ใช่โดปามีนออกซิโทซินเป็นสารแห่งความผูกพันนะครับและการที่ทำกอดจากข้างหลังเนี่ยมันเป็นการทำเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์จะไปกระตุ้นนะครับเป็นหนึ่งในอารมณ์ที่จะไปกระตุ้นต่อม ventral tegmental area นะใน midbrain นะครับ ให้หลั่งสารโดปามีนเนาะนะครับสารที่ทำให้คนคลั่งรักและเสพติดเรานะครับ ตัวเดียวกับเวลาคนที่คนเสพโคเคนนะ เอาสมองเข้าไปสแกนMRI เนี่ยนะครับสมองจะเต็มไปด้วยสารโดปามีนดังนั้นอยากให้คนเสพติดและคลั่งรักคุณกระตุ้นให้สมองเขานะครับหลั่งสารโดปามีนง่ายแค่นั้นนะครับ นะเหมือนกับคุณเสพยา100 ครั้งแม่งก็เมาแล้ว <laughs> มันก็หาย100 ครั้งนะครับ ดังนั้นเรื่องให้คนรักมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าคุณมีความรู้นะครับเรื่องง่ายด้วยซ้ำนะครับ แต่ คนที่ใช่เนี่ยอันนี้นะครับต้องเลือกนะ ข้อต่อมาครับขอนั่งตักหรือนอนหนุนตักนะครับ ข้อต่อมานอนขอนั่งตักหรือนอนหนุนตักตัวอย่างเช่นเขาง่วงนะขอนอนหนุนตักหน่อยเป็นการอ้อนนะครับ ไม่ใช่กูไม่อยากโดนเตือนตัวมึงหรอก เนี่ยฉัน ครูแค่มองหน้าหนูก็จะอ้วกแล้วเอาแล้วจะอยู่กับมันทำไม <laughs> มันงงอ่ะครูก็งงมาก ครูอยากได้แฟนกลับ อ่ะไปอ้อนเขาหน่อย ไม่เอาครูแค่มองหน้าหนูก็จะอ้วกมันละ หนูขยักขยง เอา <laughs> แล้วที่อยู่ทำไม <laughs> งงครับ นะเกิดอาการงง นะครับดังนั้นขอนอน อยากจะให้เขานะครับตกหลุมรักนะ เขาง่วงขอนอนตักหน่อยนะครับเหตุผลกระตุ้นสัญชาตญาณของการปกป้องนะครับผู้ชายชอบปกป้องอยู่แล้วผู้ชายอยากเป็นฮีโร่นะครับการนอนหนุนตักจะทำให้เขารู้สึกเอ็นดูคุณอยากปกป้องแบบว่าเป็นผู้อ่อนแอนะครับแบบนี้นะครับใช้จิตวิทยาครับอย่าใช้อารมณ์เนาะนะครับ ข้อต่อมาครับเล่นกับมือนะครับหรือแขนของเขาเล่นกับมือหรือแขนของเขานะการสัมผัสก็กระตุ้น ต่อมออกซิโทซินนะครับ สารเคมีออกซิโทซินให้คนผูกพันนะครับตัวอย่างลูบมือหรือกอดแขนเขาเบาๆนะครับลูบมือหรือกอดแขนเขาเบาๆนะครับ เธอ นะครับ สัมผัสช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะครับแต่ก่อนจะไปสัมผัสแขนส่องกระจกดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยเขาจะไม่คิดว่าเป็นพวกสัมภเวสีหรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวคุณไปสัมผัสเขามองเห็นหน้าคุณเขาจะตกใจเขานึกว่าเป็นสัมภเวสีมาขอส่วนบุญนะครับดังนั้นนะครับก่อนที่สัมผัสอะนะเช็คหน้านิดนึงเฮ้ยเมคอัพเป๊ะไหมนะครับกลิ่นหอมตัวเป๊ะไหมชุดเป๊ะไหมทรงผมเป๊ะไหมนะแล้วค่อยไปสัมผัสเขานะครับ นะไม่ใช่แบบว่าหัวฟูไปเลยนะครับ กลิ่นปากก็เหม็นนะ ตัวก็ไม่แต่งหน้าก็ไม่แต่ง นะครับไปสัมผัสเขาหน่อยเขาเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำมนต์มาไล่นะนิมนต์หลวงพ่อนะครับ มาไล่น้ำมนต์นะครับเขานึกว่าเป็นพวกสัมภเวสีนะครับ <laughs> นะพูดเล่นๆแต่ก็เรื่องจริงนะครับ นะครับหยอกๆนะครับแต่เรื่องจริงนะครับนะดังนั้นก่อนที่ไปลูบมือเขานะครับสำรวจก่อนนะครับผู้ชายชอบผู้หญิงเพราะอะไรครับ เพราะความสวยงามครับ <laughs> นะครับกรุณาครับอย่านะครับอยู่เฉยๆเขาก็รักกูไม่ต้องแต่งหน้าเขาก็จะรักแหละครับเขารักครับเขาไปรักมือที่3ครับนะแล้วคุณก็อย่ามาบ่นนะครับทำไมต้องทำทำไมต้องทำเยอะแยะให้คนนู้นคนนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่ทำก็อย่าทำ <laughs> นะครับ ข้อต่อมาครับขอจับมือเวลาข้ามถนนนะครับ จับมือเวลาข้ามถนนตัวอย่างจับมือหน่อยสิกลัวล้มอ่ะนะสำเนียงต้องแบบนี้ด้วยนะไม่ใช่นี่เธอจับมือให้หน่อยไม่รู้เลยเหรอว่าเป็นแฟนนะมันต้องจับมือกันอ้าวอย่างนี้บังคับแล้วนะครับ แบบนี้เขาไม่เอาคุณนะคุณกำลังใช้พลังผู้ชายอยู่นะครับ masculine energy นะแต่คุณต้องใช้พลังผู้หญิงเธอเนี่ยคนกลัวล้มอ่ะเธอ ขอจับมือเราหน่อยได้ไหม นะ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 เขาใจอ่อนอยู่แล้ว นะครับมี เกิดมามีอาวุธเป็นผู้หญิงก็ต้องใช้นะครับ <laughs> นะครับอย่าไปใช้ผิดประเภทนะครับอย่าเอาพลังผู้ชายมาใช้นะครับคุณเป็นผู้หญิงนะครับ เหตุผลแสดงต้องการนะครับแสดงความต้องการการดูแลจากเขา นะครับแสดงต้องความต้องการการดูแลจากเขาและผู้ชายอยากจะเป็นผู้ปกป้องอยู่แล้วผู้ชายมันอยาก show off อยู่แล้วนะครับอีโก้มันสูงอยู่แล้วนะครับข้อ9ครับแกล้งทำเป็นอ่อนแอให้เขาช่วย นะครับแกล้งทำเป็นอ่อนแอเขาช่วยครับตัวอย่างเขายกของไม่ไหวเลยช่วยเขาหน่อยดีนะเนี่ยเปิดขวดน้ำไม่ไหวเลยเธอช่วยเปิดให้หน่อยได้ไหมเธอแข็งแกร่งดีดูกล้ามเป็นมัดเลยเธอ เนี่ยโอ้โหเปิดขวดน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหมนะครับทั้งที่กูเปิดขวดเบียร์ก็ได้ <laughs> นะแต่กูไม่เปิดกูจะให้มึงเปิดนะเพราะกูจะอ้อนมึงเข้าใจไหมเนี่ยนะครับกูจะให้มึงหลงกูนะจงรักจงหลงนะครับจงรักจงหลงนะครับเสกจิตวิทยาเข้าไปนะอย่าไปเสกอย่างอื่นไม่ได้ผล นะครับเหตุผลทำให้เขารู้สึกเป็นฮีโร่ของคุณ ครับทำให้เขารู้สึกเป็นฮีโร่ของคุณครับข้อต่อมาครับหอมแบบไม่ให้ตั้งตัว ข้อต่อมาหอมแบบไม่ให้ตั้งตัวอันนี้ก็ต้องเช็คนะครับเช็คกลิ่นตัวเองก่อนนะ <laughs> ก่อนจะไปหอมเขานะเช็คหน้าตาเช็ค การแต่งตัวเช็คการแต่งหน้านะครับเดี๋ยวเขานึกว่าเป็นพวกกุมารทองนะมาแอบหอมแก้มหรือเปล่านะ <laughs> นะเป็นพวกลูกกอกมาหรือเปล่านะครับดังนั้นนะครับ หอมแล้วรีบวิ่งหนีนะครับเข้ามาจุ๊บจุ๊บแล้วรีบวิ่งหนีนะครับน่ารักดีเนาะนะครับเหตุผลเพิ่มความเซอร์ไพรส์และความหวานนะครับ การหอมสัมผัสก็จะทำให้ออกซิโทซินหลั่งเนาะสารเคมีความผูกพันนะครับการเซอร์ไพรส์ก็ทำให้สารโดปามีนหลั่งนะครับข้อต่อมาครับทำอาหารให้เขากินนะครับทำอาหารให้เขากินครับตัวอย่างเนี่ยเขาทำของโปรดให้ตัวเองมาด้วย มาให้เลยนะครับ อาหารที่เขาชอบนะไม่ใช่ที่คุณชอบนะครับ ต้องเป็นอาหารที่เขาชอบนะเหตุผล ทางสู่หัวใจผู้ชายคือกระเพาะอาหารนะครับทางสู่หัวใจผู้ชายคือกระเพาะอาหารนะคุณเคยได้ยินไหมเสน่ห์ปลายจวักนะครับเอามาใช้นะครับ เป็นผู้หญิงคุณได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแต่คุณไม่ใช้กันไง นะครับ ข้อต่อมาครับชมเขาให้ดูดีในสายตาเรา ชมเขาให้ดูดีในสายตาเราตัวอย่างครับ เวลาตัวเองตั้งใจทำงานนะมันดูเท่มากเลย นะ เวลาตัวเองตั้งใจทำงานเนี่ยโอ้โหแบบหัวใจจะละลายเลยแบบว่าพี่ดูเท่มากเลยเนี่ยโอ้โหหนูใจละลายเลยเนี่ยแบบละลายไปหมดแล้วอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วเพราะว่าพี่เท่มากเลยเวลาพี่ทำงานนะครับโอ้โหแบบนี้เขาทำไงครับฉีดอีโก้ให้เขาเขาจะโคตรผ่องนะครับเหตุผลทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นเหตุผลทำให้เขามีความมั่นใจมากขึ้นครับข้อต่อมาครับทำเป็นหึงเล่นๆ ทำเป็นหึงนิดๆนะครับเล็กๆนะ แบบน่ารักน่ารักไม่ใช่หึงแบบว่าไอ้นั่นใครไอ้นี่ใครอีนั่นใคร <laughs> มึงอย่ามองอ่ะมึงมองผู้หญิงเหรออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ masculine energy นะครับนะก้าวร้าวนะครับกดดันบังคับพวกนี้พลังผู้ชายห้ามใช้ ผู้หญิงห้ามใช้ครับนะคุณต้องใช้อ้อนนะคุณต้องใช้ คุณต้องใช้เสน่ห์นะครับคุณต้องใช้ ใช้เสียงสองนะใช้จิตวิทยานะครับ ทำเป็นถึงเล็กตัวอย่าง เมื่อกี้ใครมองตัวเองอ่ะเขาไม่ยอมหรอกนะครับแม้ว่ามันไม่มีใครมองหรอกหน้ามันก็ยังประจวด นะครับ <laughs> ทั้งที่รู้ว่าแฟนคุณนะหน้ายังกับประจวดไม่มีใครมองหรอกแต่กูจะยอมมึงไง นะครับกูจะทำให้มึงแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมึงแบบว่าเฮ้ยมึงเจ๋งอะไรเงี้ยนะครับการฉีดอีโก้ให้เขานะครับเมื่อกี้ใครมองตัวเองนะเขาไม่ยอมหรอกนะครับ ในใจอ่ะ แบบไม่มีใครมองหรอก <laughs> เหตุผลแสดงให้เขาเห็นว่าเราสนใจเขานะครับนะแสดงเขาเห็นว่าเราเอ้ยเราหึงนะครับแม้หน้ามึงจะขวยเหยขนาดนี้นะ <laughs> นะครับ มีใครจะหัวเราะครูไหมเนี่ยนะครับ ใครคอมเมนต์ก็ได้นะ <laughs> ข้อต่อมาครับขอให้เขาช่วยเลือกของนะครับขอให้เขาช่วยเลือกของตัวอย่างตัวเองว่าชุดนี้สวยไหมอ่ะนะครับนะก็เวลาเขาถาม ก็ถามครั้งเดียวนะ <laughs> ที่จะน่าเบื่อที่สุด ตอบไปแล้วแม่ถามอีก <laughs> คุณเคยไหมนะครับ ก็เข้าใจนะครับคือจริงๆอ่ะ ครูบอกเลยนะครับคุณอ่ะไม่ต้องให้ผู้ชายเลือกหรอกเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะซื้อตัวไหน นะแต่ มันเป็นนิสัยผู้หญิงนะครับที่ ให้ผู้ชายเลือกให้หน่อยแต่คุณก็ไม่ได้เลือกตามผู้ชายหรอกคุณรู้อยู่แล้วแหละนะแล้วผู้ชายมันก็ไม่มีเทสในการเลือกชุดที่คุณหรอกน้อยคนนะครับ แต่นะครับคุณก็ให้เขาเลือกนิดนึงนะแต่ก็เลือกครั้งเดียวนะไม่ต้องเลือกแล้วเสร็จแล้วมาอีกรอบนึงพี่ตัวนี้อีกรอบนึงอะไรนะครับโอ้โหไม่ไหวนะครับอันนี้เขาจะปวดหัว <laughs> นะครับเหตุผลนะครับตัวเองว่าชุดนี้สวยไหมเข้า กับน้องไหมแล้วถ้าเกิดน้อง ใส่ชุดนี้เดินควงกับพี่อ่ะ พี่จะโอเคไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหตุผล ทำให้เขารู้สึกมีบทบาทในชีวิตของคุณนะครับเหตุผลทำให้เขารู้สึกมีบทบาทในชีวิตของคุณครับข้อต่อมาครับแกล้งเอา ของของเขาไปซ่อนนะครับแกล้งเอาของเขาไปซ่อนนะครับตัวอย่างนะครับ หาไม่เจอล็อกเดี๋ยวคืนนี้นะครับ ให้ก็ได้อะไรเป็นต้นนะครับเพิ่มความสนุกนะครับและความใกล้ชิด พี่หาไม่เจอหรอกหนูว่าเอาไปเอาหนูว่าเอาหนูว่ามีที่ซ่อนลับนะไงเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวหนูไปหาให้อะไรเป็นต้นนะครับทำแบบ สนุกสนุกเนาะนะครับเพิ่มความสนุกและความใกล้ชิดนะครับข้อต่อมาครับเซอร์ไพรส์ด้วยของเล็กๆน้อยๆเซอร์ไพรส์ด้วยของเล็กน้อยครับตัวอย่างครับเขาเห็นอันนี้แล้วคิดถึงตัวเองเลยซื้อมาให้ไงนะครับเนี่ยพอดีเดินเห็น driver กำลังลดเป็นรุ่นที่ตัวเองอยากได้เลยนะ เนี่ยหนูก็เลยซื้อมาให้เลยเพราะว่าหนูเห็นว่า เนี่ยพี่อยากได้อยู่พี่อยากได้ driver รุ่นนี้อยู่พอดีอะไรเงี้ยนะครับ หนูเห็นว่ามันลดนะก็เลยซื้อมาให้นะเซอร์ไพรส์นะครับ ของเล็กน้อยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบว่า driver อาจจะแพงไปหน่อยนะครับอาจจะ อะไรเล็กๆน้อยนะครับอาจจะเป็น ผ้าเช็ดลูกกอล์ฟหรืออะไรก็ได้เนาะแต่เมืองไทยมันก็มีแคดดี้เนาะนะครับ เหตุผลนะครับทำให้เขารู้สึกว่านะครับคุณคิดถึงเขานะครับทำให้เขารู้สึกว่าคุณคิดถึงเขาก็อาจจะเป็น ครีมกันแดดเนาะนะครับเนี่ย เห็นเนี่ยแล้วคิดถึงตัวเองเลยตัวเองชอบตีกอล์ฟไงอันนี้มันปกป้องโอ้ UV ได้ 80% เลยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ไม่เหนียวหนืดด้วยนะเวลาตีก็ไม่ลื่นมือไม่ลื่นไม้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อต่อมาครับ ขอให้เขากอดเวลารู้สึกแย่นะครับขอให้เขากอดเวลารู้สึกแย่ตัวอย่าง เขาเหนื่อยขอพลังจากตัวเองหน่อยสิเนี่ยเธอ เขาเหนื่อยมากเลยอ่ะขอพลังก็ให้ขอพลังจากตัวเองหน่อยนะเสียงต้องแบบนี้ นะครับ นะคุณจะขอเขาคุณจะอ้อนเขาอะไม่ใช่นี่เธอไม่ให้ฉันจอดหน่อยสิฉันรู้สึกแบตเตอรี่หมดอะไรเงี้ยนะครับแบบนี้มันเป็นการบังคับนะอย่านะครับ ต้องอ้อนนะ ตัวเองเขาเหนื่อยนะเลยขอพลังงานจากตัวเองหน่อยสิเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองมีพลังงานเยอะตัวเองเป็นฮีโร่ใช่ไหมตัวเองเป็นซูเปอร์แมนใช่ไหมขอพลังจากซูเปอร์แมนหน่อยนะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหตุผลสร้างความผูกพันทางอารมณ์การกอดนะครับทำให้สารออกซิโทซินหลั่งนะครับข้อต่อมาครับขยิบตานะครับเล่นๆให้เขาขยิบตาเล่นๆให้เขานะครับขยิบตาให้พร้อมกับยิ้มนะครับขยิบตาให้พร้อมกับยิ้มนะเวลาคุยอาจจะแบบว่า คุยถึงอะไรที่มัน เรทอาหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็แบบขยิบตานิดนึงแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ยเป็นในๆนะครับ ก็ได้นะครับ เพิ่มความขี้เล่นในความสัมพันธ์นะครับเพิ่มความขี้เล่นในความสัมพันธ์นะครับ ข้อต่อมาครับให้เขาสอนอะไรบางอย่างให้เรา ให้เขาสอนอะไรบางอย่างให้เราครับตัวอย่างสอนเขาเล่นเกมนี้หน่อยสิเนี่ยเธอเนี่ย แฟนติดเกมใช่ไหมนะครับเจอเยอะเลยนะครับครูแฟนติดเกมทำไมก็เล่นกับเขาสิ <laughs> นะครับง่ายสุดเลยนะวิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายสุดคุณก็เล่นกับเขาสิครับเล่นเป็นพวกเขานะฝึกเล่นเกมนั้นให้เก่งเป็นพวกเขาเขาก็เอาคุณอยู่ในทีมเองอ่ะคราวนี้ นะครับ เขาแม้ว่าคุณจะไม่อยู่เขาจะไปตามคุณมาเพื่อจะเล่นกับเขาเพื่อจะเล่นกับคุณเพื่อเขาจะเล่นกับคุณเพราะคุณเล่นเก่งไง นะคุณเป็นตัวเอกในทีมเขาเขาตามคุณแน่นอนนะครับแฟนติดเกมก็เล่นเลยนะครับ พี่สอนหนูเล่นเกมนี้หน่อยเนี่ยหนูจะได้เดี๋ยวหนูจะได้มาช่วยพี่ในเกมได้อะไรอย่างนี้ครับทำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่านะครับ ข้อต่อมาครับแกล้งทำเป็นติดเขาแกล้งทำเป็นติดเขาครับอยู่กับตัวเองแล้วเขาไม่อยากไปไหนเลยนะอ้อนนะครับแบบนี้นะครับไม่ใช่ติดเขาแบบว่านี่เธอ ไปไหนก็ต้องบอกนะเพราะฉันน่ะไม่ไว้ใจเธอหรอก นะครับแบบนี้ <laughs> แบบนี้เป็นการขู่บังคับนะครับเหมือนเอาเขามาเหมือนให้เขาติดคุกอะ <laughs> นะครับแต่นะครับจะต้องเป็นลักษณะว่านี่อยู่ตัวเองแล้วเขาว่ารู้สึกดีมากเลยเนี่ยเขาไม่อยากไปไหนมากไปไหนเลยเนี่ยอยู่กับตัวเองแล้วเขารู้สึกอบอุ่นเขารู้สึกปลอดภัยจังเลยทำไมตัวเองเป็นคนที่แบบว่าแผ่พลังแห่งผู้ปกป้องพลังแห่ง การนะครับ พลังแห่งความอบอุ่นให้คนรอบข้างได้ดีขนาดนี้สุดยอดมากเลยนะครับทำให้เขารู้สึกสำคัญนะครับแกล้งทำไปติดเขานะครับ โอเคครับก็จริงๆทั้งหมดมีนะครับ35 ข้อนะครับ35 ข้อนะเมื่อกี้ครู แชร์ไปเร็วๆนะครับ20 ข้อนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ เทคนิค อีกเพิ่มเติมนะครับให้ครบ35นะครับการอ้อนนะทำให้เขานะครับ หลงรักคุณนะครับวิธีการอ้อนทำให้เขาหลงรักคุณนะครับให้คุณกินให้คุณนะครับแชร์ไลฟ์ให้ครูนะครับเราก็พิมพ์ว่านะครับ พิมพ์ว่าอะไรดี แชร์ไลฟ์ให้ครูนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเรียนกับครูร็อปสำเร็จแน่นอนนะครับ แชร์ไลฟ์ให้ครูนะครับแล้วก็พิมพ์ว่าเรียนกับครูร็อปสำเร็จแน่นอนนะครับเดี๋ยวครูส่งให้ทางข้อความนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในวันอังคารสีชมพูนะครับ ครับชมพูหมดเลยนะครับ คนใส่ก็ชมพูนะครับ <laughs> นะมองให้เป็นชมพูแล้วกันเอามือก็ชมพูนะครับ ดังนั้นนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็สำหรับใครที่นะครับความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะอันนี้นะครับครูก็แนะนำ ทบทวนในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรักนะครับเป็นวิชามารจิตวิทยาสายดำที่ทำให้คนคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตนะครับคอร์สนี้ทำให้เขาขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับแนะนำทบทวนใน Dark Game นะครับราคาเต็ม 12,000 ราคาไลฟ์นี้ 2,900 นะครับ ถ้านอกไลฟ์นะครับอยู่ที่ 3,300 นะครับ และใครลงในไลฟ์นะจะได้ ปรึกษากับครูฟรีตลอดชีพนะครับผ่านไลน์ส่งการบ้านนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าเจอตัวต่อตัวนะครับครูคิดอยู่2ชั่วโมง 89,000 นะครับค่าปรึกษา2ชั่วโมง 89,000 นะครับแต่ถ้าใครลง คอร์สนะครับในไลฟ์นะครับครูจะนะครับ คุณ สุ นีรัตน์นะครับได้ครับเดี๋ยวครูนะครับส่งให้ทางข้อความนะครับ ใครนะครับ อยากจะได้ปรึกษากับครูฟรีตลอดชีพนะครับก็นะครับสามารถลงในคอร์ส Dark Game สะกดจิตให้เขาคลั่งรักได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็ให้มีความสุขนะครับใน วันอังคารที่เหลือนะครับอย่าลืมนะครับรักที่ดีที่สุดคือรักตัวเองครับ เพราะวันนี้ถ้าคุณยังรักตัวเองไม่ได้ คุณยังรักตัวเองไม่ลง <laughs> เอางี้ดีกว่าคุณยังรักตัวเองไม่ลงใครจะมารักคุณครับ ฝากให้คิดนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับคือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรีวิชามารให้คนคลั่งรักเราใครสนใจอยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์และพิมพ์เลข3ตัวเดียวครับและใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ